สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ กลับบ้านแล้วนะครับขับรถลงไปแล้วครับ โอ้ มัน โรงพยาบาลนะมาพาป้ามา ผ่าตัดตานะฮะนี่ข้างหลัง โอ้ยเหนื่อยมากมันนอสอคือสาสอคือเนาะ สอคือกับสาวา โคตรเหนื่อยอ่ะ ไม่มีที่นอน นอนในรถเนี่ย ทุกคืนเลย พี่อีกคนนึงก็เฝ้าในโรงพยาบาลหมอไม่ให้เข้าไป เข้าไปได้แค่คนเดียว สงสารตัวเองมากเลยมันทรมาน <laughs> นะฮะ วันนี้ขับรถขึ้นดอยแล้ว จะกลับไป นอนให้สบายเลย อันนี้กำลังมุ่งหน้าลงไปแม่เสรียแล้วนะครับ มุ่งหน้าลงไปแม่เสรียแล้ว ก็พรุ่งนี้ก็ ต้องลงมาในเมืองอีก อ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้ลงมา <laughs> พรุ่งนี้ติดประชุมวันนี้มานส สอนคือกับสาวางงานเขาติดต่อมา หลายที่เลยต้องไปต้องต้องเข้าไปร่วมประชุมด้วยเนาะ ที่วันนี้พอจีต้องไปประชุมต้องไปอบรม เอ่อ คนที่เปิด เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่จุดชมวิวอ่ะ ต้องไปอบรมการจัดการขยะเนาะทุกคน การจัดการขยะ ในแต่ละพื้นที่แต่พอส่งตัวแทนไปแล้วล่ะ นะครับ ส่งตัวแทนไปแล้ว พรุ่งนี้ก็ต้องประชุมอีกที่หนึ่ง ตอนแรกว่าจะแคนเซิลผอ.ก็ไม่ให้แคนเซิลบอกแคนเซิลไม่ได้ แคนเซิลไม่ได้ยังไงถ้าวันนี้ไม่ไม่ได้กลับ <laughs> ถ้าวันนี้ไม่ได้กลับก็จะ อ่ะ เพื่อ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าถ้าเราอยู่บนดอยกับอยู่ในเมืองมันต่างกันมากเลย ผม ผมไม่ได้ชอบอยู่ในเมืองนะ เพราะว่าอากาศเอ่ยการกินกันอยู่ก็ไม่ไม่ไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่บนดอยเนาะ คือเราอยู่ที่ที่ดอยอะสบายกว่าเจอเพื่อนเจอพี่ญาติพี่น้อง เยอะแยะ ไปที่ไหนก็ได้ ไม่เหมือนโอ้ยโอ้ย อันนี้ทำไมกินขอแล้วมาทิ้งอย่างเนี่ยรถคันนี้ดูสิเพื่อน มันกิน ถูแล้วก็ทิ้งเลยอ่ะ มากง่ายจังเลย นิสัยอะไรอย่างเงี้ย คนมาคาลาก็เฮๆอยู่ ทีขอแล้วก็ทีโลเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะหันมาหากล้องมาที่นี่ นิสัยไม่ดีเลย ขับรถอย่างเงี้ย ไม่นึกถึงคน เดินทางด้วยกันอ่ะ อันตรายนะรูเนี่ย ครับเพื่อนๆวันนี้ได้กลับบ้านแล้ว
ฮะ
เออมาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนที่โรงพยาบาลสาสี่วัน
Bila.
โคตรเหนื่อยโคตรเบื่อ
Shadi. Malah.
มากเลยอ่ะโอ้วันนี้ได้ป้าได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเพื่อนๆเราได้กลับบ้านกัน
Dengan film ngai deh.
สบายแล้วเราได้กลับบนดอย มันนอนนี่สอสาคือไม่มีที่นอนเลย มีที่นอน <laughs> ตอนนั้นไม่มีที่นอนเลยอ่ะ เธอนอนที่โรงพยาบาลพี่นอนในรถอ่ะโอ้ย โคตรอึดอัด น่าสงสารตัวเองมากเลย ขาโลไปไม่เสรียนแล้วนะครับเพื่อไม่ไหวแล้ว โอ้ฝนตกแล้วเมื่อ ออกจาก แม่ฮ่องสอนสัก ยี่สิบนาทีฝนเริ่มมาแล้วนะครับโลดอย ฝนเริ่มมาแล้วถนนก็โค้งอีก กะว่าจะไปเร็วๆนะ ทั้งโค้งถนนลื่น ฝนตกอีกทุกคน เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่ะ มาแล้วนะครับฝนมาแล้ว จะถึงแม่เสรียงสักกี่โมงเดียวนะ ฮะ
Hmm? Kesini
ถึงแม่เสรียงกี่โมง
Ya, bar.
คือคือดอยทาอยู่ไหม โอ้ยมันจะไปทางไหนวะเนี่ย พารถแล้วนะครับ ไปไป ไม่เปิดเพลงเหรอ เฮ้ยมือฟ้ามือฝนอ่ะ ฝนตกนะถนนลื่น มีรถ เอ่อไหลไปข้างทางคันหนึ่งนะคะทุกคนเห็นไหมครับ กำลังช่วยกันอยู่ผมเมื่อกี้ผมก็ลงไปช่วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี่ จะมีทุกคนเอรถ ช่วยกันนะครับ เยอะเลยหลายคันนั้นทุกคนนี้เยอะเลย เมื่อกี้ผมก็โอ้ยคือมันปั่นเหมือนกับคันหนึ่งอ่ะเกือบจะไหลออกข้างทางแต่ดีนะบาคาได้อยู่อ่ะทุกคน โอ้ยจะหายหมดเลยนะครับทุกคนเนี่ย พี่พี่อีโรถที่ไหลออกข้างทางนั้นเป็นผู้หญิงนะฮะพี่เขาจะมาจากที่นู่นแล้วรถมันปิ้น หมูไปไหลลงข้างล่างนั่นนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปช่วยเขาอยู่ครับ